สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูแกงอ่อมไก่ค่ะ แกงอ่อมไก่ที่ใส่เป็นเครื่องในไก่ด้วย แล้ววันนี้หอมๆนัวปลาร้า แล้วก็มีผักชีลาวใบอีตูด้วยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยค่ะ ก็คือเห็ดหูหนูค่ะ ก็ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็หั่นแล้วด้วย ต่อไปค่ะก็คือเห็ดออริจิ แล้วก็เห็ดชิเมจิค่ะ แล้วก็จะมีผักชีลาว แล้วก็เป็นใบอีตูค่ะ ก็ล้างแล้วก็เด็ดทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้ว มาดูในส่วนของเครื่องแกงค่ะ ก็จะมีเป็นพริกขี้หนู มีเป็นตะไคร้ มีเป็นหอมแดง ในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ และขั้นตอนนี้เราจะมาตำให้ทั้ง3อย่างนี้ละเอียดค่ะ และความละเอียดของเครื่องแกงเราก็จะเอาประมาณที่เท่านี้ค่ะ มาดูวันนี้เราก็จะใช้เป็นเนื้อไก่ เนื้อไก่ก็เป็นติดกระดูกด้วย แล้วก็จะใช้เป็นเครื่องในไก่ เครื่องในไก่จะใช้อยู่ที่2พวงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งหม้อ ใส่น้ำลงไปพอประมาณค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องแกงที่เราได้ตำให้ละเอียดแล้วลงไปค่ะ ในขั้นตอนตรงนี้น้ำอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ แล้วก็น้ำล้างครกก็เติมใส่ลงไปด้วยค่ะ ปิดฝา แล้วก็รวบรัดตัดภาพมาที่น้ำแกงเดือดจัดๆค่ะ พอน้ำแกงเดือดจัดๆเราจะใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วก็เครื่องในไก่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำแกงไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเนื้อไก่จะสุกค่ะ ก็ตัดภาพมาที่เนื้อไก่สุกแล้วค่ะ เราจะใส่เห็ดหูหนูลงไป แล้วก็ตามด้วยเห็ดออริจิ แล้วก็ชิเมจิค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้มต่อไปอีกค่ะ จนกว่าเห็ดทั้ง3อย่างนี้จะสุกค่ะ และเพื่อให้สุกได้ง่ายยิ่งขึ้นเราก็ปิดฝาหม้อ แล้วก็เปิดฝาหม้อมาตอนนี้เห็ดก็สุกแล้ว เราจะมาปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้าค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยผงปรุงรสเล็กน้อย แล้วก็ใส่เป็นข้าวคั่วไปด้วยค่ะ ตรงนี้น้ำปลาจะไม่ใส่แล้วค่ะ เพราะว่าเราจะได้ความเค็มจากน้ำปลาร้าแล้ว น้ำตาลก็จะไม่ใส่ค่ะ แต่ถ้าใครที่ชอบหวานนิดๆหน่อยๆก็ใส่ลงไปนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นก็ชิมค่ะ ถ้าอ่อนปลาร้าก็ใส่ปลาร้าลงไปเพิ่มได้ ตั้งไปเรื่อยๆจนน้ำแกงเดือดจัดๆ เราก็ใส่ผักชีลาวแล้วก็ผักอีตู่ลงไปค่ะ แล้วก็คนสักแป๊บหนึ่งค่ะ แค่พอผักชีลาวแล้วก็ใบอีตู่สลดลงไปเท่านั้น ขั้นตอนตรงนี้จะไม่นานค่ะ ตรงนี้ถ้าใครไม่ชอบเป็นกลิ่นผักชีลาวจะใช้เป็นใบชะอมก็ได้ค่ะ ใบชะอมก็หอมเหมือนกัน ตอนนี้แกงของเราก็ได้แล้วโอเคแล้วค่ะ เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการแกงอ่อมไก่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ